สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ MANU UPDATE สรุปความเคลื่อนไหวของแมนยูประจำวัน นี่คือข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 7 มิถุนายน 2025 หลังจากที่แมนยูได้ปิดดีลมาทิอุส คุนย่าไปแล้วนั้น มีอีกข่าวที่น่าตื่นเต้นของแฟนแมนยูครับ โดยแมนยูใกล้คว้าตัวไบรอัน เอมเบอโมจากเบรนท์ฟอร์ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเจรจาขั้นสุดท้ายกับเบรนท์ฟอร์ดเพื่อคว้าตัวไบรอัน เอมเบอโมปีกทีมชาติแคเมรูน หลังจากข้อเสนอแรกที่ 55 ล้านปอนด์ถูกปฏิเสธ ล่าสุดยูไนเต็ดได้ยื่นข้อเสนอใหม่ที่ 60 ล้านปอนด์และคาดว่าทั้งสองสโมสรจะตกลงกันได้ในเร็วๆนี้ โดยเอมเบอโมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่ผ่านมา ด้วยการยิง 20 ประตู และทำ 9 แอสซิสต์จากการลงเล่น 42 นัด นอกจากดีลของไบรอัน เอมเบอโมแล้ว แมนยูยังมีเป้าหมายที่จะเสริมทัพแดนหน้ามาล่าตาข่ายอีกคน ซึ่งเป้าหมายก็คือวิกเตอร์โยเคเรส นักข่าวหลายสำนักพูดตรงกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังให้ความสนใจในตัววิกเตอร์โยเคเรสกองหน้าทีมชาติสวีเดนของสปอร์ติงลิสบอนซึ่งทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในฤดูกาลที่ผ่านมา โดยยิงไปถึง 54 ประตูจากทุกรายการ โดยมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 85 ล้านปอนด์ แต่คาดว่าสปอร์ติงอาจยอมรับข้อเสนอที่ต่ำกว่านี้ เนื่องจากมีข้อตกลงปากเปล่ากับนักเตะว่า หากมีข้อเสนอที่เหมาะสมจะปล่อยตัวเขาออกจากทีม นอกจากผู้เล่นในแดนหน้าแล้ว ตำแหน่งผู้รักษาประตูก็เป็นอีกตำแหน่งที่แมนยูกำลังมองหา หลังจากที่องเดรโอนาน่ามีฟอร์มการเล่นที่ไม่สม่ำเสมอ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมองหาผู้รักษาประตูคนใหม่ และมีรายงานว่าเอมิเลียโน มาร์ติเนส นายทวารทีมชาติอาร์เจนตินาของแอสตันวิลล่าเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของสโมสร โดยมาร์ติเนสมีประสบการณ์และความสามารถที่สามารถเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในแนวรับของทีมได้ หลังจากฤดูกาลที่น่าผิดหวัง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแผนที่จะปล่อยนักเตะหลายรายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อปรับปรุงทีมและลดภาระค่าเหนื่อย โดยนักเตะที่อาจถูกปล่อยออกมีดังนี้ มาคัส แรชฟอร์ด ถูกปล่อยยืมไปยังแอสตันวิลล่าในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่ผ่านมา และมีรายงานว่าแมนยูอาจพิจารณาขายขาดในช่วงซัมเมอร์นี้ เจดอน ซานโช หลังจากถูกปล่อยยืมไปยังเชลซีในฤดูกาลที่ผ่านมา แมนยูอาจพิจารณาขายขาดหากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสม อเลฮันโดร กานาโช มีรายงานว่าแมนยูอาจพิจารณาขายกานาโชในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีหลายสโมสรให้ความสนใจ แอนโทนี หลังจากถูกปล่อยยืมไปยังเรอัลเบติส แมนยูอาจพิจารณาขายขาดในช่วงซัมเมอร์นี้ ไทเรลมาลาเซีย ถูกปล่อยยืมไปยัง PSV ไอน์โฮเฟนและอาจถูกขายขาดในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นกันครับ ข่าวสุดท้ายวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมเปิดตัวชุดเหย้าใหม่สำหรับฤดูกาล 2025-26 อย่างเป็นทางการในวันที่ 12 มิถุนายน 2025 นี้ หากชอบข่าวสารจากแมนยูอัปเดตช่วยกดหัวใจและกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ